ครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอีกรอบหนึ่งมาดูผลงาน ตั้งแต่ผมมาวันนั้นนี่คือกี่วันแล้วนะเนี่ยประมาณกี่วันแล้ว
ก็ วันที่ปุ๋ยมาส่งวันที่28เนาะ
20
28นะ
28 กันยา
ครับพี่น้องเกษตรกรครับดูนะครับก็คือความเปลี่ยนแปลงก็คือนะว่ามันเป็นยังไงบ้างความเปลี่ยนแปลงก็คือทรงพุ่มยังไงบ้างครับ
ไป 28สิ
ก็ ดู ดีขึ้นกว่าเก่ายอดเดิน
ดีขึ้น ยอกเดินแล้วมันแตกทรงพุ่มยังไงบ้างมันดีมันยังไงฮะมันแตกสม่ำเสมอไหม
ครับ ครับ ออกทุกกิ่งเลย
สม่ำเสมอ ทุกกิ่งใช่ไหม แล้วเมื่อก่อนที่ใช้ไม่ได้ใช้ของ Dr.thon เนี่ยมันเป็นยังไงมันแตกต่างกันไงบ้าง
ก็แตกต่างอยู่
แตกต่างนะ
ครับ
นี่ฝากพี่น้องเกษตรกรครับคือของ Dr.thon เนี่ยก็คือหนูเราเน้นเรื่องเป็นอาหารพืชนะครับคือใส่กระตุ้นภายในกี่วันนะที่ว่าเห็นผลประมาณสักกี่วันได้ที่ว่าเห็น
15 วันครับ
15 วันนะครับนี่ดูของคุณน้าเนี่ยคุณน้าตอนนี้ก็คือดูแลทั้งแปลงใหญ่ฝั่งนู้นด้วยเดี๋ยวไปดูว่าใบมันฝั่งนู้นเป็นไงบ้างนะ มัน
สวยกำลังออกต่อยอดตอนนี้ยอดกำลังเดิน
ต่อยอดนะครับผมเดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรดูฮะคือถ้าใช้ของ Dr.thon เนี่ยคือให้ดูใบ จะยาวเมื่อก่อนไม่ใบไม่ยาว
ครับ ไม่ ยาวอย่างนี้
นะให้สังเกตนะนี่นะจับดูว่าเมื่อก่อนไม่ยาวอย่างนี้นะมา ไม่ยาวนะ
ครับ
พอใช้ของผมแล้วยาวนะโอเคก็คือให้
แต่ก่อนมันจะใบแข็ง
ตอนนี้มันใบมันจะยาวแล้วก็มันจะ นิ่มนะใบมันนุ่มนะ
ๆครับครับ
ฝากนี่ยังไม่เท่าไหร่นะยังพอเดินได้สองรอบใช่ไหมนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับเพิ่งสองรอบครับ
สองรอบเดี๋ยวพอรอบที่3ใส่เติมด้วยสีเขียวหน่อยนึงนะแต่ตอนเนี้ยจริงๆเราต้องให้มันดีคือถ้าครบ2 เดือน1 เดือนแรกก็คือโอเคละอันนี้ก็คือ2พุ่มมันโอเคนะวันก่อนมามันยังไม่เท่าไหร่นะ
อ่าฮะ
แต่ผมดูแล้วเนี่ยมันยืดออกมาเยอะนะ
ครับครับ
7 ใบ
นี่ประมาณเนี่ยยืดมา ถือว่าเยอะนะ
เยอะเยอะครับ
มันยืดมาเนี่ยประมาณสักกี่เซนได้เนี่ยจากนี้มานี่นะประมาณสัก20-30 เซนได้นะ กี่ใบ7 ใบได้นะยืดมานะนับดูดิ กี่ใบ
5 คู่
5 คู่เนี่ยพี่น้องเกษตรกรคือเนี่ยคือให้น้าเขายืนยันก็คือ ดังนั้นเนี่ยฝากพี่น้องเกษตรกรว่ายิปซัม Dr.thon คือเน้นเรื่องให้เป็นอาหารพืชนะแล้วให้สม่ำเสมอให้เขากินเรื่อยๆนะครับก็เหมือนเป็นอาหารให้เขากินประจำนะเดี๋ยวไปดูต้นอื่นบ้างดูดินะต้นอื่นนี่ ดูนะครับเนี่ยครับพี่น้องเกษตรกรก็คือพอน้าก็โทรบอกว่ามาดูเนี่ยตอนแรกก็เสียวว่ากลัวโดนกระทืบ <laughs> มันดีหรือเปล่า โอ้มาดูแล้วรู้สึกว่าสบายใจขึ้นเพราะมัน ผมว่ามัน
ก็โอเคครับถือว่ายอดเดิน
ยอด
ยอด
เดิน
สม่ำเสมอ
มันเดินนะ
ทุกต้นเลย
อ่าฮะ
ทุกต้นคือมันสม่ำเสมอนะ
ครับ
ใช่ใช่
คือมันไม่ใช่ว่าต้นใดต้นหนึ่งนะมันก็ถือทั้งมันแตกหมดเลยนะดู ความสวยงามนะนี่ของคุณน้าเขาเนี่ยก็คือถ้าพูดแล้วก็คือ ทุกกิ่งเลยนะ มันสม่ำเสมอนะมันออกทรงพุ่ม
ครับ
แล้วน้าโอเคไหมน้าพอใจไหมตรงนี้ดูแล้ว
ดูแล้วพอใจครับ
พอใจนะแล้วก็ มันก็คือหนึ่งประหยัดงบด้วยนะฮะตอนนี้น้าใส่ไปรอบแรกก็ รอบหลังก็ใส่สักโล2 โลพอสม่ำเสมอ แต่ที่ให้น้าดูก็คือพูดง่ายว่ามันออกมาทุก
ทุกข้อเลย ทุกตา
ทุกสิ่งทุกตา
กิ่งทุกตา
ทุกติ่งเลยเลย
ปกติไม่เคยมีอย่างนี้นะที่ใส่มา
ไม่ครับ
ไม่มีนะ พี่น้องเกษตรกรยืนยันกันนะเขายืนยันเองนะเดี๋ยวหาผมโม้อีกนะเขาบอกว่าดีดีจริงไม่คือผมสบายใจนะแล้วเดี๋ยวจะไปหาคุณลุงวิเชียรที่ อุบลอีกเขาบอกว่าโอ้โหเหลือเชื่อมาก7 วัน จะไปอีกแต่ของน้าโทรมานี่ตอนแรกผมก็เสียวๆว่ามันดีแต่ว่าพี่น้องเกษตรกรดูนะฮะ ที่คนน้าเขาบอกว่าเนี่ยมันแตกทุกข้อดูฮะเข้ามาดูใกล้ๆนี่ดูเนี่ยนี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะมันจะแบบทุกข้อแล้วก็
อืม
ตรงเนี่ยมันทั้งพุ่มนะ แล้วไอ้ตัวใหญ่ๆนั่นเป็นไงบ้างมันดูแล้วเป็นไง มันจะเขียวขึ้นครับแล้วก็ใบมันก็
ตัว หนาขึ้น
ใบหนาขึ้นนะเดี๋ยวดูขออนุญาตดูของน้าด้วยนี่ฮะนี่ครับพี่น้องเกษตรกรดูฮะ น้าโทรมานี่คือนี่ดูฮะ ใบมันหนาขึ้นแต่ใบมันไม่แข็งเมื่อก่อนนะใบมันสังเคราะห์โอเคดีขึ้นนะแล้วก็ ถ้าดูโดยภาพรวมเนี่ย มันโอเคนะโอ้แต่ว่า พอมองไอ้ต้นเล็กเนี่ยมันสวยกว่านะเพราะว่า มันทรงพุ่มมันสวยมันแตกสม่ำเสมอนะ
ครับ
คือถ้าเราใช้เคมีอย่างเดียวบางทีมันก็ไม่แตกสม่ำเสมอใช่ไหม เมื่อก่อนมันจะแบบว่าไงฮะ
มันออกแบบเฉพาะยอดมันตรงไปปลายมันอย่างนี้นะ
อ๋อมันไม่ได้ออกแบบนี้
ความจริงมัน เอา
อ๋ออันนี้มันออกสม่ำเสมอเลย เนี่ยพี่น้องแต่ก่อนคือข้อเปรียบเทียบแล้วก็คือที่ผมเคยพูดว่า ยิปซัม Dr.thon เนี่ยมันสามารถทำให้มันแตกสมพุ่มยอดมันดี ที่น้ามองว่า มันแตกสม่ำเสมอนี่คือทุกต้นไหมฮะ
ทุกต้นครับ
ทุกต้นทุกต้นนะไม่มีแบบว่าสงอสงแงนะเหมือนกันหมดนะ
รุ่นสองนี่โอเคหมดเลยครับ
ครับ โอเคหมดแล้วนะเอา
รุ่นสอง
ก็คุณน้าก็เพิ่งใส่2 รอบแล้วนะ2 รอบก็รอบแรก15
ใช่ครับ
วัน
ครับ
รอบที่2ก็ได้เพิ่งประมาณ10 วันเนี่ยมันยังไม่เข้าพูดง่ายว่ายังไม่ footwork เต็มที่เดี๋ยวรอพอเต็มที่แล้วโอ้โหสวยอย่างนี้เลยแล้วก็หนึ่งมันจะทนต่อโรคนะฮะเดี๋ยวน้าลองดูนะแล้วใบมันจะกว้างใหญ่ น้าสังเกตดูว่ายาววะใหญ่วะ เดี๋ยวดูต้นไหนอีกต้นนี้นี่ พี่น้องตามดูเลยเนี่ย อันนี้คือ ผมว่าอันนี้คือโอเคฟอร์มดีแล้วนะอันนี้คือมันไม่น่าเป็นห่วงเพราะมัน
ครับ ยอดสองยอดสอง
สมบูรณ์ยอดสองมันสมบูรณ์แล้วเพราะว่า มันสวยอะดูยอดสวยแต่ว่าถ้าเรามาดูพวกเนี้ยผมว่าไอ้ตรงเนี้ยมันน่าสนใจมากกว่าเพราะว่า โอ้ดูดิเนี่ย ดูแล้วมันแบบสบายตามันแบบว่ามัน นะมันทุกยอดอะนะ
ครับ
มันทุกยอดนี่พี่น้องเกษตรกรดูฮะดูฮะ คุณน้าโทรหาผมตอนแรกผมเสียว กลัวโดนด่า <laughs> แต่ดีครับแกบอกว่าดีให้มาดูหน่อยก็คือสรุปแล้วก็คือทุกต้น แตกยอดสม่ำเสมอ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ผมว่ามองแล้วมัน ภาพโดยรวมดีเดี๋ยวงั้นขอขอบคุณน้าทั้งสองด้วยแล้วก็ฝาก ให้ บอกช่วยพี่น้องเกษตรกรว่าของเราเป็นยังไงแบบไหนนะครับของเราเนี่ย เพราะพี่ก็เคยใช้คุณน้าก็เคยใช้ยิปซัมยี่ห้ออื่นมาแล้ว มันแตกต่างไหมที่เขาใช้ของผมกับของคนอื่นแตกต่างไหม
คือ สวนอื่นนี่ผมไม่เคยไม่ค่อยเขาไม่ได้เข้าไปดูของเขาเลย
อ๋อโอเคโอเคแต่ของเราโอเคอยู่นะ
<laughs> ใช่ครับ แต่ของเราแค่ดูของเราว่า
โอเค
มัน
ครับ
เราใส่ตัวนี้ไปก็คือ
มันแตกต่างกับคนอื่น
เออ ใช่ครับก็คือ
แตกต่าง
จะ ทำตาม
ที่ผมบอกไว้
ใช่ทุกอย่างคือเวลาวัน
โอเค
จะใส่ให้มันทำเป๊ะๆอย่างนี้เลย
พอใส่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย พอใจที่ผมแนะนำนะฮะ เพราะมัน
ก็ ถามว่าพอใจครับพอใจครับ
พอใจนะ คุณน้าพอใจไหม พอใจนะงั้นฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับก็คือเราเนี่ยเราเน้นนะฮะ มีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งว่าที่ใช้กับขี้ไก่คืออย่างนี้ฮะขี้ไก่เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าโซดาไฟ ทีนี้บางคนไม่รู้นะบางที่ที่เขาเอามาเนี่ยเขาต้อง โรยด้วยโซดาไฟช่วงนี้ก็สองรอบแรกก็งดปุ๋ย ใส่ยิปซัมมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมมันจะคือหนึ่งประหยัดอะเอาง่ายดีกว่าโล10 บาทประหยัดอะฝากพี่น้องเกษตรกรบางคนไม่เข้าใจอะนี่เราพยายามบอกว่าเฮ้ยเป็นอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยไอ้ที่ผมแนะนำนี่คือเราแนะนำในเชิงว่าก็เหมือน ทานข้าวอะ เหมือนดื่มเหล้าพูดขออนุญาตเปรียบเทียบอะ ถ้าเอาเหล้ากับเอาขี้ไก่กับยิปซัมผสมก็เหมือนกินเหล้าผสมเบียร์ผมว่าไม่ไหว <laughs> เพราะมันแรงเกินไปนะเดี๋ยวฝากพี่น้องก่อนงั้นก็ขอบคุณคุณอาทั้งสองมากเดี๋ยวมีอะไรให้ผมรับใช้ก็โทรหาผมแต่วันนี้ที่ผมมานี่ก็คือคุณอาโทรไปเนี่ยโอเคผมพอใจเพราะว่าดูนะดูทั้งทุกดูดิตรงปอมแพมเนอะดูดิ หมายความว่ามันสม่ำเสมอหมดเลยนะทุกต้นนะ
ครับ
ครับครับ
ทุกต้นเนี่ยก็คือ
กำลังต่อยอดหมดเลย
ต่อยอดหมดเลยนะก็คือเนี่ยดูนะว่าทุกต้นเลยนะไม่มีต้นไหนนั่นนะต่อยอดหมดเลยนะดูนะครับมันความสวยงามฮะไอ้ต้นใหญ่มันดูต้นใหญ่มันสวยอยู่แล้วถ้านี่ดูฝั่งนี้ต้นใหญ่ด้วยมันยอดมันสวยนะฮะดูยอดนี่ยอดสองมันนะ
ครับต่อยอดทุกต้นนะครับ
ยอดสองยอดสองอ่ะ
ยอดสองครับยอดสอง
ยอดสอง
ใช่มันสวยมากงั้นเดี๋ยว ก็ขอบคุณนะทั้งสองนะผมขออนุญาตเดี๋ยวผมต้องเดินทางไปที่ อุบลอีก
ครับ
ของคุณลุงวิเชียรก็บอกว่า7 วันเห็นผลผมเข้ามาดูงั้นฝากพี่น้องเกษตรกรนะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ Dr.thonเนี่ย ไปทุกที่ครับนี่บอกมาปุ๊บผมรีบมาตอนแรกคิดว่าไม่ได้ผล <laughs> ปรากฏว่าโอเคนะฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ <laughs>